สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้คือคลิป ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนนะคะ เรามาดูดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ ในคลิปนี้ว่าเป็นอย่างไร เริ่มที่ใบแรกนะคะ ใบแรก ได้ไพ่ สามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณมอง เห็น อะไรบางอย่างใน เป้าหมาย ที่คุณกำลังดำเนินอยู่นะคะ ตอนนี้คุณมีเป้าหมายอะไรเนี่ย คุณเริ่มมองเห็นละ มองไปข้างหน้าละ เห็นไหมคะ และรู้สึกว่ามันจะเป็นรูปร่างขึ้นมาในความคิดจินตนาการ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะทำ คุณกำลังคิดจะลงมือทำอะไรบางอย่าง ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของความการงานอาชีพที่คุณทำอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ประกอบไพ่ต่อไป คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะคะ คุณเป็นคนใจกว้างนะ เนี่ย คนวันศุกร์เนี่ยในสมองคิดเรื่องงาน เรื่องงานเลย มีแต่เรื่องงานเลยนะคะ คือไม่ว่าคุณกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ในใจตอนนี้เนี่ย มันได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะคะ และรู้สึกว่า เนี่ยดีนะ มันคือเรียกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของคุณนะคุณลงมือทำได้เลย ตอนนี้เรื่องนี้ที่คุณคิดอยู่เนี่ย คุณกำลังทำอยู่ก็ ทำสิ่งที่คุณทำณปัจจุบันนี้ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อไป ไพ่ว่าอย่างไร ไพ่ใบนี้ คนวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนเมษายน คุณคิดแต่เรื่องการงาน หน้าที่การงานของคุณ คือเรียกว่า ถ้าคุณปรารถนาในตำแหน่งนะ ความก้าวหน้า หรือต้องการหางานใหม่นะคะ หรือต้องการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนี่ย คนวันศุกร์ เริ่มได้เลย เดือนเมษายนของคุณ เป็นของคุณวันศุกร์นะคะ คือเป็น จุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นที่ดีนะ เรียกว่าในอนาคต เนี่ย ของคุณเนี่ยงานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันตรงเลยตรงกับคุณเลยนะคะ ดีไม่ดีเนี่ย มันเรียกว่าไงอะมัน จะสร้างรายได้อะผลประโยชน์ให้คุณเป็นกอบเป็นกำนะสำหรับเรื่องความรักยังไม่มีคนวันศุกร์เนี่ยภายในเดือนนี้ยังไม่มีนะคะ ทำใจว่างๆไว้ก่อนนะคะ สุขภาพดีค่ะ และนี่คือคลิปทำนายของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนนะคะ ขอให้คุณที่เกิดวันศุกร์ โชคดีนะคะ และขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ